ก็สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้ครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 2,153 ราย แล้วก็มีผู้ติดเชื้อจากเรือนจำเนี่ย 77 ราย รวมผู้ติดเชื้อวันนี้ทั้งสิ้น 2,230 รายครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิต 38 รายด้วยกัน คนบันเทิงนะฮะยังคงทยอยส่งธารน้ำใจให้ความช่วยเหลือวิกฤตโควิดในครั้งนี้อย่างต่อเนื่อง นางเอกสาวคนนี้เบลล่า ราณีครับที่ก่อนหน้านี้ออกมาช่วยบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังลำบากขายของไม่ได้ด้วยการช่วยโพสต์ขายเนี่ยล่าสุดนะฮะเจ้าตัวได้จัดทำกล่องพลังใจจากเบลล่าซึ่งบรรจุข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นจำนวน 20,000 ชุดด้วยกันครับเพื่อช่วยเหลือและก็สร้างพลังใจให้กับทุกคนทั่วประเทศ สำหรับท่านใดที่กำลังลำบากอยู่แล้วก็ต้องการรับกล่องพลังใจจากเบลล่าก็สามารถติดตามรายละเอียดการลงทะเบียนได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพลอยกับเบล หรือสามารถกดลิงก์ลงทะเบียนได้ที่ไบโอบน Instagram ของคุณเบลล่าได้เลย แล้วก็กล่องพลังใจจากเบลล่าแล้วก็การจัดส่งทั้งหมดเนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็จะมีการแจกจนกว่าจะครบ 20,000 กล่องด้วย เจ้าตัวยังบอกอีกนะครับว่าหวังว่าการช่วยเหลือครั้งนี้จะช่วยสร้างพลังใจให้กับทุกท่านมีแรงใจแรงกายเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้พวกเราผ่านพ้นเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะและเบลขอมอบความดีจากการกระทำในครั้งนี้ทั้งหมดอุทิศให้กับผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดทุกท่านค่ะ
ด้านพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะคะได้ร่วมแจกอาหารกับสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ในนามจิตอาสาในช่วงวิกฤตโควิด -19 ค่ะโดยระบุว่าขอให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆและโรคโควิด -19 ด้วยครับ มาต่อกันที่คู่รักนักบุญนะคะคุณบอยอนุวัฒน์และคุณเจียพิจิตราค่ะที่ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากโควิดนะคะด้วยการส่งรถพุ่มพวงไปแจกอาหารตามชุมชนต่างๆอย่างต่อเนื่องและมีคนติดต่อเข้ามาขอร่วมด้วยอย่างล้นหลามค่ะจนคุณบอยนะคะต้องประกาศผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าสำหรับใครเนี่ยที่อยากมาร่วมปันอิ่มปันสุขช่วยเหลือสังคมก็ให้มาร่วมได้นะคะแต่มีข้อบังคับว่าไม่ขอรับเงินแต่ขอเป็นอาหารเพื่อยังชีพเท่านั้นโดยระบุว่าทางทีมงานรถกับข้าวบอยเจี๊ยบไม่ได้รับบริจาคแต่อย่างใดนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้แต่เนื่องด้วยมีหลายๆท่านนั้นติดต่อเข้ามาอยากจะมอบน้ำใจให้พี่น้องในชุมชนทางทีมจึงได้จัดให้มีการส่งของมาร่วมกันได้ดังนี้นมกล่องอาหารกระป๋องต้องเป็นอาหารแห้งเท่านั้นนะคะถุงผ้าที่สภาพดีใช้งานได้สะอาดหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ทางทีมงานขอขอบคุณแทนผู้ที่ได้รับทุกคนด้วยครับ
ด้านของสาวนานาไรบีนานะครับได้โพสต์ IG ประกาศลดค่าตัดผม 50% ครับทุกสาขาให้กับบุคลากรทางการแพทย์แทนการขอบคุณครับ
เป็นช่วงที่เราต้องช่วยกันนะเนาะคือก็ เลยคิดว่าตอนนี้คือถ้าสิ่งไหนที่เราสามารถช่วยได้ด้วยตามน้ำพักน้ำแรง <laughs> หรือตามกำลังของเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็ ลองประชุมกันแล้วก็ลองคุยด้วยวิธีนี้ดูอะค่ะก็เลยกลายเป็นว่าตกลงกันว่างั้นเราก็จะช่วยในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงจิตอาสาหลายๆท่านด้วยที่ตอนนี้ก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะที่เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามก็ตามมีคนโทรเข้ามาในร้านมาจองคิวเยอะมากคือนะคิดว่าแบบ คือเราไม่ได้คิดถึงเรื่องของธุรกิจเป็นหลักอยู่แล้วนะคะเราคิดว่างานนี้คือเราต้องช่วยกันในทุกๆฝ่ายเอาตรงๆเราก็ไม่ได้อยู่ในภาวะที่ง่ายเลยนะคะการทำธุรกิจในช่วงเวลานี้เป็น hard time มากๆ ของงานบริการการที่คนจะออกมาอยากมาตัดผมแต่วันนี้เราลืมเรื่องเราพักเรื่องของธุรกิจเรามาช่วยกันก่อนเราอยู่ในจุดที่เราต้องช่วยกันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็แฮปปี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่นานาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทีมข่าวของเรานะครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลรวมถึงศิลปินดาราที่ร่วมกันส่งมอบสิ่งดีๆเนี่ยให้กับสังคมทุกคนเลยนะฮะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ